ถั่วต้มน้ำตาลทรายแดง ทานร้อนๆอร่อยมากค่ะ มีประโยชน์ด้วยโปรตีนสูง สำหรับการแช่เบกกิ้งโซดาเนี่ยนิ่มกว่าการแช่น้ำอีกค่ะ แล้วค่อยใส่ถั่วลงไปค่ะ เท่านี้ก็ได้ถั่วบานนุ่ม โอ้โห นุ่มมาก แทบจะทุกเม็ดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำถั่วห้าสี ถั่วโปรตีนสูงนะคะ มีหลายชนิดมากๆเลย เราจะนำมาทำยังไงให้ต้มให้สุกไว สิบ นาที สูตรเร่งด่วน จะทำเป็นถั่วต้มแบบนี้ ใส่น้ำตาลทรายแดง หรือว่าจะเอาไว้ใส่กับสลัด ทานแบบใส่สลัดมีประโยชน์มากเลยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ทุกวันนี้คนนิยมทานถั่วห้าสีมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วลิสง หลายๆถั่วเหล่านี้เนี่ยเอามาทำได้หลายเมนูเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานจะใช้วิธีในการที่จะทำให้ถั่วเนี่ยนุ่มไว ไม่ต้องแช่น้ำนานข้ามวันเลยนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เริ่มต้นเลยเราจะล้างทำความสะอาดถั่วให้ครบหนึ่งรอบก่อน เพราะว่าอาจจะมีฝุ่นผงตอนที่เขาบรรจุมานะคะ ล้างให้สะอาดก่อนเลย แล้วเตรียมชามสำหรับแช่ถั่วนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป และสิ่งนี้เลยค่ะ เบกกิ้งโซดา ใส่ลงไปสัก เอ่อ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย ปกติเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะเอาไว้ทำพวกเบเกอรี่ ใส่ขนมหมักอาหารนะคะ แล้วก็เอาไว้ล้างผักผลไม้ได้ดีมากๆ ชะล้าง เอ่อ สารโลหะหนักต่างๆ พวกสารเคมีด้วยนะคะ เราก็เลยจะเอาเบกกิ้งโซดาเนี่ย เอ่อ ละลายกับน้ำ แล้วก็เอาถั่วเนี่ยแช่ลงไป คุณสมบัติของเบกกิ้งโซดาเขาจะเป็นตัวช่วยทำให้ถั่วเนี่ย เอ่อ นุ่มไว กลับมานุ่มไว เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาจะได้บานผ่านการแช่ตรงนี้นะคะ ใช้เวลาแช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็ตั้งทิ้งไว้ในครัวแบบนี้เลยนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องแช่ถั่วนานครึ่งค่อนวันนะคะ และตอนนี้ถั่วที่เราแช่เอาไว้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำไปล้างน้ำทำความสะอาดสักสองรอบ ถั่วที่แช่เบกกิ้งโซดาเขาจะนิ่มบานเป็นสองเท่า แล้วก็นิ่มมากกว่าปกติด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับการแช่เบกกิ้งโซดาเนี่ยนิ่มกว่าการแช่น้ำอีกค่ะ เราก็จะได้ปริมาณถั่วเป็นสองเท่าของที่เราอ่ะ เอ่อ ใช้ตอนแรกนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วต้มแล้วนุ่มไวเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ด้วยค่ะ ช้อนสเตนเลสนะคะ ใช้สัก สามสี่ คันนะคะ ช้อนสเตนเลสจะเป็นสื่อนำความร้อนที่ดี ทำให้ถั่วเนี่ยได้รับความร้อนแบบเต็มที่เลย เขาจะนุ่มไวมาก แล้วค่อยใส่ถั่วลงไปค่ะ ใส่น้ำตามลงไปสำหรับต้มนะคะ แล้วเปิดแก๊สไฟกลาง ตั้งหม้อ ปิดฝา รอสักสิบนาทีนะคะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ โอ้โห ถั่วนุ่มบานมากๆ เจ๊ปานจะปิดแก๊สแล้วอบเอาไว้ก่อนปิดฝาเอาไว้อีกสิบนาที รับรองนุ่มอร่อยเลยค่ะ อบในหม้อจนครบสิบนาทีแล้ว เราก็เอาช้อนออกได้เลยนะคะ เท่านี้ก็ได้ถั่วบานนุ่ม โอ้โห นุ่มมาก แทบจะทุกเม็ดเลยนะคะ เขาก็แบบพร้อมที่จะให้เราเอาไปทำขนมใส่สลัดได้แล้ว ถ้านำไปใส่สลัดนะคะ ก็เอาออกจากน้ำ ใช้กระชอนตักออกมาแบบนี้ ทานกับสลัดอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนในหม้อเจ๊ปานจะใส่น้ำตาลทรายแดง ทานเป็นถั่วต้ม ถั่วห้าชนิดต้มอร่อยมาก ถั่วต้มน้ำตาลทรายแดง ทานร้อนๆอร่อยมากค่ะ มีประโยชน์ด้วยโปรตีนสูง น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยทุกเม็ดเลยค่ะเพื่อนๆ นุ่มหมดทุกเม็ด ยิ่งซดน้ำถั่วร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลย สดชื่นมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วิธีที่ทำให้ถั่วนุ่มไว สูตรต้มเร็ว สิบ นาที ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานถั่วต้มก่อน ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ